ครับพี่น้อง ผู้เบ็ดนั่น ดึงอยู่ครับ ปลาอิหยังครับผมพี่น้อง ปลาหยัง ปลาหยัง มาเบิ่ง ติดบ่ล่ะ ติดอยู่ ติดอยู่พี่น้อง ตึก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 อยู่ มาเบิ่งว่าปลาหยังครับ ว้าว พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ กับบ่าวหมีพาเลาะพาแซ่บ มีแต่อ้วนไปหน้าเงินใส่บ่ทันพอครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะ มาหาออกหมาย มาหาใส่เบ็ดยามมื้อเว็นครับผม มื้อนี้อยู่บางเลนครับพี่น้อง มาใส่เบ็ดนำคลอง เบิ่งเฮาสิหมานบ่ครับ ใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ ใส่เบ็ด 10 กว่าหลัง หลังสุดท้าย ไปย่างกลับเบิ่ง กลับไปเบิ่งครับผม ว่าจะเป็นจังไดครับ โน่ ติดบ่ เป็นจังซี่ ติดบ่นี่ เออ มันติดอยู่ ย่างกลับมันเลยครับ ใส่เบ็ดอยู่ 10 กว่าหลังนี่แหละพี่น้อง ฮ้อน มันเป็นยามมื้อคืนแจ่มเลยครับ แต่มันบ่มีโอกาสได้มายามมื้อคืนครับ มา ย่างกลับไปเบิ่งกันครับ มีปลากินเบ็ดบ่ หมายก็งามอยู่เด้ครับ แต่เป็นยามมื้อคืน โอ้ ดีครับ โอ้ ดึง ดึงพี่น้อง ปลายังดึง กลับมา ปลายังดึงครับพี่น้อง ปลายังครับ นี่ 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 ตัวนี้ตัวน้อยครับ เบิ่งนำกันครับ ลุ้นนำกัน ตัวนี้ โอ้ย ปลากระแยงพี่น้อง ปลากระแยงน้อย แต้มแรก แหกหมานบ่ นี่ไหน น้อยแท้ ปลดครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ปลากระแยงน้อย ปลดไปแล้ว ย่างเบิ่งกลับไป สิมีแต้มใหญ่ๆ ให้ได้ชมกันบ่ครับผม คลิปนี้กันหมานบ่หมานกันสิขออนุญาตลงนะพี่น้องเด้อ ที่ว่าเฮามาเอาบรรยากาศครับผม ท้องไร่ท้องนาครับ ตอนกลางวัน มาฮอดประมาณเกือบ 11 โมงเช้าแล้วครับ มาสายครับ มาลุ้นกัน ใส่น้ำคลองจังซี่แหละครับเนี่ย น้ำคลองกับน้ำคลองน้ำไฮ่นานะครับ เอิ้นอิหยังบ่รู้คือกัน <laughs> อย่างหนึ่งเนี่ย มันร้อนแล้วบ่เนี่ย ขี้เดียนยังร้อนไว้อยู่พี่น้อง รถก็จอดปู๊นไกลๆ พุ้นละ รถจอดอยู่ไกลๆ ย่างมา มานำทีมงาน คันนึง นี่ โอ้ย หลอนพี่น้อง นี่เหยื่อไส้เดือนสิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ไว้ในคลองนี้นำ รู้สิเป็นจังได๋ จะมีปลากินให้ได้เบิ่งบ่ มันยังแดดฮ้อนซ้ำบัดยามเว็นครับพี่น้อง ฮะ แต่มีโตมีแต้ม ก็สิได้ลุ้นได้ชมนำกันล่ะครับพี่น้อง เสียบเหยื่อหลังนี้ไว้ก่อนครับ เสียบเหยื่อแล้วก็สิย่างกลับขึ้นไปหารถพุ้นละครับ หากินข้าวกินน้ำกัน บ่ไหวแล้ว อ่ะ รอลุ้นรอชมนำกันครับพี่น้อง จั่งใดก็ให้มันหมานเด้อพี่น้องเอ้ย ไปครับพี่น้อง ไปกู้เบ็ด หาวิธีใหม่ครับ เดี๋ยวให้ป๋าสิทธิ์หว่านแหดีกว่าครับ ลงเลยป๋า ลงเอารถ ป๋าหว่านลงไปแล้วบัดนี้ติดปากท่อครับ นี่ลงน้ำแล้วบัดนี้ โทรศัพท์ <coughs> จมหิวน้ำบ่แม่นบ่ <laughs> เอาวิธีใหม่ครับ เดี๋ยวไปกู้เบ็ดครับผม เดี๋ยวให้ป๋าสิทธิ์หว่านแหครับ นี่เราหว่านลงไปแล้วครับ แต่ว่าหม่องนี้มันเป็นปากท่อครับ น่าจะเป็นของปากท่ออยู่เปล่า ปลาหลายครับในคลอง ใส่เบ็ดคงสิบ่ได้กินหรอกครับพี่น้อง ป่านนี้เหยื่อน่าสิหลอนเบิดแล้วล่ะ แม่นบ่ ท่อมันบ่ ถืกปลาบ่ ตึกตักตึกตักบ่ แหก็เป็นแหฝรั่งครับ บ่ได้เอาแหหมานมาครับผม หว่านยาก ถืกบ่ นั่น ปลาขาวน้อยตัวหนึ่ง โอ้ สองพุ้นครับพี่น้อง เฮ้ย หมานแล้วครับบัดนี้ นี่เรามองสิได้กินแลงครับผม หมกแท้มื้อแลงนี่หมกหม้อเลย ขาวน้อยสองตัว เอาครับ เอา เก็บแต้มครับ จังใดก็ต้องเอาอะครับ มาไกลปานนี้ เดี๋ยวพาไปหว่านในคลองซอยพุ้น เสียพ่อปลาลด นิ่นกับหว่านเอาปลาลดได้ในคลองซอย แต่ว่าบ่ได้อยู่แถวนี้หรอกวะ อยู่คนละหม่อง แล้วหม่องนี้มันสิมีบ่ซั่นล่ะ ฮะ โทรศัพท์มาฝากผมไว้นี่ ปลาไป โอ้ ปลาตะเพียนหางแดงต้น เห็นบ่ เพียนน้อยหนึ่งสองตัว ไปกู้เบ็ดครับผม กู้เบ็ดขึ้นแล้วก็ให้ปลาสิทธิ์หว่านเลย มันคล้องช่อยหน่อยๆ มันสิได้กิน นี่เราก็ได้มาสองแต้มแล้วเด้อครับนี่ ละวันแห ปลากด ปลากดสองตัว กดแต้มหนึ่ง ปลานิลตัวหนึ่ง โอ้ย หลายตัวอยู่เด้ล่ะ สามสี่พุ่น บ่แม่นสองแม่นพี่น้อง สี่ตัว ปลาตะเพียนน้อย พอ 2 นิ้วนี่ล่ะ
รอด
หึ บ่รอดหรอกครับ สองแต้ม หมานบ่หมานก็ขออนุญาตลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ต่างมาเอาบรรยากาศครับนี่ ท่งไฮ่ท่งนายามมื้อเว็น ใจก็อยากมานอนคืนพุ้นล่ะครับพี่น้อง มาใส่เบ็ดเหยื่อเขียดเนาะ คือสิหมานเลย บ่าวหมีว่า แต่ว่ามื้อนี้หว่านแหกัน แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าครับผม มาไกลปานนี้ต้องมีหยังติดถุงติดไทยไปแล้ว มันว่าปะ นี่ ได้หมกอยู่ ได้หมกอยู่พี่น้อง ไป ตามลุ้นไปนำกันครับ ไปครับพี่น้อง กู้เบ็ด นั่น ดึงอยู่ครับ ปลาอิหยังครับผมพี่น้อง ปลาหยัง ปลาหยัง มาเบิ่ง ติดปะล่ะ ติดอยู่ ติดอยู่พี่น้อง ตึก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 อยู่ มาเบิ่งว่าปลาหยังครับ ว้าว พี่น้อง โอ้ย หลุด หลุดซ้ำพี่น้อง โอ้ย เสียดาย คาตาลีล่าอะไร หลุดจ้อย พี่น้องเอ๋ย สิได้ปลาแล้วไหม มันจะเป็นปลานิลนะครับ เมื่อกี้นี่ตัวนี้เติบอยู่ครับ ฮะ มันเป็นหยัง นี่ปลา เมื่อวานลงนี่เนี่ยมันหลุดมาหันนี่ โหซ้ำฝ่ามืออยู่ นี่ละ วานลงนี่ละนี่ หลุด น่าจะเป็นปลานิลตัวใหญ่อยู่ หลุดเบ็ดเสยเลย ไป รุ่นต่อไปพี่น้อง กู้เบ็ด นี่ยังให้ปลาเรามายางวานคลองนี่ล่ะนี่ คลองนี่หน่อย เป็นส่งคือก็ใส่เบ็ดอยู่มั้ง เมื่อกี้ตัวแรกก็หลุดไปแล้ว เห็นไหม ร้อน โอ้ย โอ้ย เสียดาย เสียดาย บ่ปลานิล รุ่นนี้ครับพี่น้อง ให้เนี่ย แขนบดแล้ว เห็นไหม โอ้ย ปลากระแยงน้อยพี่น้อง ถืกเบ็ด เอ้า น้อยก็เอา โอ้ ก็บ่น้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ แต้มมังหันหลุดครับผม นี่ก็ถือว่าบ่น้อยนะครับนี่ ได้อยู่นี่ ปลดครับผม ปลด ปลด ปลดพี่น้อง ตัวหนึ่งแล้ว ปลาเบ็ด ตัวแรกนั่นหลุดพี่น้อง โอ้ เสียดาย เอา คือเป็นจังซี่ โอ้ บ่มีปลา โอ้ ปลากระแยงน้อยถืกเบ็ดอีกแล้วครับพี่น้อง บ่น้อยเด้อครับ ปลากระแยงกันเลย โอ้ย ไข่เต็มท้องเลยครับ ถือว่าบ่น้อยครับพี่น้อง อ่ะ ปลดครับผม ไปครับพี่น้อง เบิดแล้วในคลองซอยนี่ เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งคลองใหญ่ อีกบ่กี่หลังหรอกครับ <coughs> คลองนี่น่าจะบ่มีปลานะครับ บ่ค่อยถืกเบ็ดนะ <coughs> เหยื่อก็บ่ค่อยหล่อนครับ หรือว่ามันบ่กินไส้เดือน ได้บ่ได้ก็ขอลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เอาบรรยากาศตอนกลางวัน ทุ่งไฮ่ทุ่งนามาปากเบ็ด บ่ได้ปลาเบ็ดบ่ได้ก็สิสงสัยสิหว่านแหล่ะครับ บ่ถืกเลยติปลา เฮ้ย โอ้ หลุดเบ็ดมา ตัวใหญ่อยู่ ฝ่ามืออยู่เด้ ถืกปะ ฮะ เฮ้ย ก็กินเบ็ดหรอปะ โอ้ แม่นนี่เลย ปลาดุกคอกน้อยครับนะ เพิ่งจะออก มันถืกแหหรอปะ ตึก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 บ่ บ่ เออ มิดซิมซิมครับผม นี่หยัง หลังสุดท้ายครับพี่น้อง เบ็ด ปลานิลตัวหนึ่ง ฮะ ขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้องเด้อ มาไกลครับ พอได้แล้วแลงอยู่หรอกครับพี่น้อง โอเคครับ มาแล้วครับพี่น้อง แต้มใหญ่ นี่ ปลานิลครับ ปลานิล แต้มใหญ่เลยนี่ หลังจากหว่านแหมาหลายบาทแล้ว แดดมันฮ้อนครับมึง อยู่กลางแดดเลย แดดเปรี้ยงๆเลยครับ ได้แต้มใหญ่มา แต้มแรกครับ ปลาแหครับผม เก็บครับพี่น้อง มันลงไรทั้งหมุนปลา มาลงนำพระเจ้า พระเจ้าลงไล่ปลาครับ ไล่ปลาแล้วก็สิเมือบ้านแล้วพี่น้อง บ่หมาน ต่างมาเล่นมาหัวกันไป ไปครับพี่น้อง จากลากัน แล้วก็เล่นน้ำแล้วก็กลับบ้านนะครับ โอ้ย ผลงานมื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พอได้อยู่ได้กิน ไปครับ นี่ครับผลงาน พอได้แกง บรรยากาศ มีโอกาสจะมาใหม่พี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ